หลงจ๋าหลงจ๋าไทบ้าน หลงจ๋าหลงจ๋าไทบ้าน หลงจ๋าไทบ้าน หลงจ๋าไทบ้าน โจ๊ะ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  ไม่ใช่คนขาว แต่หน้าหนาวกอดอุ่นนะ ออซุ่มละทราย สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกๆคนนะครับ มื้อนี้นะครับก็อยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel นะครับคนเก่าคนเดิมนะครับมื้อนี้นะครับ ผมก็มีเมนูดีๆนะมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็น ตำเล็บมือนางนะครับหรือตำตีนไก่นะครับ ใส่ผงชูรส น้ำปลาแดกนะครับ นัวๆเผ็ดๆแซ่บๆนะครับ แกล้มกับผัก กะหล่ำปีกรอบๆนะครับแล้วก็ผักกาดขาวนะครับ แซ่บนัวๆเผ็ดๆนะครับ น้ำนัวๆนะครับ นี่นะครับ แซ่บๆนัวๆเผ็ดๆนะครับ ถ้าว่าพี่น้องสมปากก็แล้วก็ไป แซ่บเลยครับ มากับพี่น้องครับมากินกันเป็น ตำเล็บมือนางนะครับแซ่บๆนัวๆเผ็ดๆใส่ปลาแดกนัวๆนะครับ แกล้มผักกรอบๆนะครับ มาครับคำแรกโคตรแซ่บนะครับ น้ำนัวๆเผ็ดๆนะครับ เล็บมือนางก็นิ่มๆ แซ่บๆนะครับ อืม ผักกาดกรอบๆนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องมาคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ